สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Safari สี่คูณสี่ Thailand Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกับรถแต่งคันหนึ่งนะฮะ เพิ่งสำเร็จเสร็จสิ้นกันไป แต่ว่าคันนี้เพิ่งเสร็จไป ก่อนปีใหม่นะฮะ เพิ่งส่งมอบรถไปก่อนปีใหม่ เราไปดูกันนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้คือเจ้าตัว Mitsubishi PAJERO Sport นะครับ ปี สองพันสิบสอง แต่งใส่ล้อใหญ่เลยนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยครับ PAJERO Sport ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่สำนักแต่ง Safari Off-Road สี่คูณสี่ เพื่อที่จะปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลงทั้งรูปทรง และสมรรถนะของช่วงล่าง คันนี้ตัดสินใจนะฮะ ยกสูงเซตช่วงล่างใหม่ แล้วก็ขยายไซส์ยางใหญ่ขึ้นไปถึงระดับ สามสิบห้า นิ้วเลยนะฮะ ปกติธรรมดาเนี่ย ไอ้ปาเจโร่ตัวนี้เนี่ยที่เราทำกันไปเยอะๆเลยเนี่ย ส่วนมากเลยนี่ก็จะอยู่ไซส์ยางที่ประมาณสัก สอง แปด ห้า เจ็ด ห้า สิบหก หรือประมาณ สามสิบสาม นิ้วซะส่วนใหญ่นะรุ่นนี้ที่สำนักแต่ง Safari Off-Road สี่คูณสี่ แต่คันนี้มาเนี่ยนะครับต้องการให้ใหญ่บึ้มเลยนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องยัดยางระดับ สามสิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้คือ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สิบหก ของ Maxxis ช่วงล่างเนี่ยเซตใหม่เลยเป็นช่วงล่างโช้คอัพนะครับ เลือกใช้ของตัว Carman สปริงทั้งหน้าและหลัง เลือกใช้เป็นของตัว ที เจ เอ็ม นะครับ คือเรียกว่าสเปคของ น้ำหนักค่า K ของสปริงเนี่ยก็ต้อง match กับรถด้วยนะฮะ ทั้งเรื่องของการยกสูงยางใหญ่และอุปกรณ์รอบคันนะครับ ที่มีด้านหน้าจะมีกันชนหน้าเหล็กอยู่แล้วนะฮะ ยางเนี่ยเป็นของ Maxxis สามสิบห้า นิ้วขอบ สิบหก ล้อ Max ก็เป็นลายออฟโรดลายยอดนิยมเลยนะครับเป็นลายกลมหยดน้ำลายนี้ก็ถือว่าคลาสสิกแต่ก็มีมานานแล้วแต่ก็ยังสวยงามอยู่นะฮะตัวนี้นะครับรถถูกยกไปด้วยช่วงล่างที่ยกขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณสักเกือบเกือบนะฮะเกือบเกือบเราใช้คำว่าเกือบเกือบประมาณสองนิ้วนะฮะเพราะว่าสปริงมันเองเนี่ยก็ประมาณสี่สิบมิล แล้วก็ยกเพิ่มด้วยตัว spacer อีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วเปลี่ยนปีกนกบนเป็นแบบปรับองศานะครับของสำนักซาฟารีเองเลยนะครับ ปีกนกตัวนี้ก็ช่วยทำให้มุมองศาของตัว อคอม้านะครับแล้วก็ตัวปีกเนี่ยให้มันอยู่ในลักษณะที่มีทำมุมเนี่ยในลักษณะใกล้เคียงกับตัว standard เดิมๆที่ยังไม่ได้ยกนะฮะ เรียกว่ายกขนาดนี้แล้วเพี้ยนไม่มาก ด้านหลังนะครับใส่ตัว drop ตัวลิงก์นะฮะตัวกันเซหลังเนี่ยครับใช้ของซันเลยตัวนี้นะฮะเพื่อให้มุมตัว กันเซเนี่ยมันได้ระดับนะครับไม่เอียงไม่เฉไม่เพี้ยนมากจากเดิมๆนะฮะ สามารถปรับได้เลยตัวนี้นะครับตามค่าความสูงนะฮะ ส่วนตัว สายเบรกอ่อนนะฮะก็ต้องลดลงมาไม่งั้นเดี๋ยวมันยืดเดี๋ยวมันขาดนะฮะคันนี้ก็ยังใช้ของเดิมอยู่ แต่ถ้าหากว่า จะดีนะครับเปลี่ยนเป็นสายสแตนเลสนี่ก็ดีเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือรถเนี่ยใช้งานมายาวนานนะ อายุการใช้งานก็นานแล้วอันที่สองด้วยโหลดที่มากขึ้นนะครับก็เรียกว่าแรงดันเนี่ยก็จะมากขึ้นกว่าเดิมอยู่บ้างนะครับถ้าเปลี่ยนเป็น สายแต่งเป็นแบบสแตนเลสที่คุณภาพดีก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้านะครับติดตั้งกันชนหน้านะครับขนาดใหญ่เป็นแบบออฟโรดของเปียกระยองนะฮะ แล้วบนกันชนเนี่ยก็ติดตั้งไว้ด้วยไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับของ ที เจ เอ็ม ใต้ท้องรถด้านหน้าติดตั้งกันแคลงของ เอ อาร์ บี ตัวนี้เป็น เหล็กนะฮะ เอ อาร์ บี เนี่ยชิ้นงานของเขาทำมาจากเหล็กค่อนข้างที่จะหนาและแข็งแรงพอสมควรแต่น้ำหนักก็มากกว่าพวกที่ทำจากอลูมิเนียมอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะได้เรื่องความแข็งนะฮะ มุมด้านข้างฝั่งผู้โดยสารที่กันชนหน้าก็ติดตั้งด้วยเสากะระยะนะฮะ ก็ขนาดใหญ่เลยนะฮะไซส์ขนาดใหญ่เลยดูทรงแล้วเหมือนคล้ายๆเสาอากาศไหมตัวนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเป็นแค่เสากะระยะแค่นั้นเองเพื่อให้มันดูเท่ดูหล่อดูบึกบึนแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เสาอากาศนะครับเป็นแค่เสาหลอกนะฮะ เพื่อให้มันดูดุดัน รถติดตั้งไว้ด้วยตัว snorkel นะครับของ ที เจ เอ็ม นะครับ AirTech ตัวนี้ก็เป็นของแท้เลยนะครับ ที เจ เอ็ม AirTech ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็เป็น item ที่ขายดี item หนึ่งของสำนัก Safari สี่คูณสี่ของเรานะรุ่นนี้เป็นรุ่นหัว cross หัวแบนนะฮะก็ลู่ลมไปกับตัวรถก็เรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รูปทรงหลังจากยกมาแล้วแน่นอนนะฮะบึกบึนนะครับสวยงามคนละเรื่องจากเดิมเลยนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื่องจากความสูงที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยางขนาดไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์ปกตินี่เยอะเลยนะฮะ <laughs> ไซส์เดิมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักสามสิบเอ็ดนิ้วนะ ยางติดรถนะครับ สามสิบหน่อยๆอ่ะไม่ถึงสามสิบเอ็ดดีหรอกนะครับสามสิบนิดๆนะครับยางเดิม standard นะประมาณนั้น พอขยายมาไซส์สามสิบห้าแล้วมีขนาดใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนคนละเรื่องจากเดิมนะครับ รวมไปถึงสมรรถนะของช่วงล่างหลังจากที่ได้ลองทางเรียบนะครับวิ่งถนนดำหนึบดีแน่นนะครับ ความสั่นสะเทือนเนี่ยน้อยนะฮะเรียกว่าได้สมรรถนะที่ดีทั้งทั้งที่เดิมทีเนี่ยรถคันนี้เดิมๆ standard เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยวบยาบโคลงเคลงนะแต่พอยกสูงแล้วเซ็ตช่วงล่างได้ดีเนี่ยก็จะขับได้ดีแบบนี้นะฮะ พอทางลูกรังปุ๊บเนี่ยลองใช้ความเร็วปกติที่วิ่งนะครับในทางลูกรังเนี่ยแบบนี้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ก็เรียกว่าแน่นหนึบทรงตัวดีนะครับเกาะถนนดีมากนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดหนึ่งที่ลงตัวสำหรับตัว Pajero Sport ตัว สองพันสิบสอง รุ่นนี้ใครมีนะครับสอบถามมาได้ที่สำนักซาฟารีสำหรับแนวแต่งเราแต่งไปหลายคันละนะครับสามารถที่จะใส่ยางได้ระดับตั้งแต่ไซส์ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม และ สามสิบห้า ขนาดนี้เลยนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ที่สนใจ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามแฟนเพจ เอฟ ซี ต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราและคอมเมนต์มาด้วยนะครับท่านชอบไม่ชอบแบบไหนยังไงนะฮะมีอะไรที่จะแนะนำทางเราเรายินดีตอบรับทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ